หน้าที่ผมไม่เดือดร้อนเลยผมก็มีงานทำอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ไม่พี่หมายถึงคนที่ทำงานต่อไม่ได้
อ๋อ
เออไอ้ที่ร้องเพราะอะไรเมื่อกี้
เอออันนี้ผมก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าตอนซ้อมก็เห็นตอนแรกเป็นน้อง
ไม่มี
ใช่น้องผู้ชายอีกคนน้องใช่ไหม
ใช่เนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ข้างหลัง เฮ้ยกูจะร้องเพลงนี้
เออวันนี้เปลี่ยนแบบปึ๊บเฮ้ยตกใจอะไรเงี้ย
เขามาเลยเขาเดินทางมาเลย
เออ
คุณจุ้ยสุบุญเลี้ยงนะครับมาเขา เซอร์ไพรส์พวกเรา โอ้โหแปลกประหลาดมากนะครับเพราะตอนแรกนึกว่าเขาเตรียมคอนเสิร์ตที่จะไปที่อะไรนะ กรมประชาสัมพันธ์
อ่าฮะอ่าฮะ
เห็นโฆษณาหลังข่าวแต่ฟังข่าววิทยุเนี่ย เอาแล้วไอ้จุ้ยออกข่าวอีกแล้วออกข่าวทุกวันเลย บอกว่าจะไปเล่นคอนเสิร์ตกับวงเด็กๆกันนะฮะวง
อืมอืม
ทโมนใช่ไหม
จะบอกให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย Wednesday Song เนี่ยเขา ชวนผมตั้งนานแล้วตั้งแต่ ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วมั้ง
ทำไม
เขาอยากให้มา
แล้วไม่มา แล้วทำไมเกียร์ไม่มา
ไม่ผมจริงๆก็บอกแล้วผมมีอีกหนึ่งหน้าที่คือสถาปนิกมีงานทำตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่พอดีเขาบอกว่าเล่นกับพี่เจี๊ยบ
โอ้โหขอบคุณครับ
ผมอยากให้พี่ได้เล่นไงพี่จะได้มีเงิน
นี่ไง เพราะพี่เหนื่อยทุกคืนเลยนะทุ่มหนึ่งเนี่ยได้เวลาปั๊บถ้าพี่ต้อง TikTok ต้องไลฟ์ TikTok
เออตอนซ้อมอยู่ก็ติ๊กตอกไปทั่วเลยแบบ
ก็
นะดีใช่ไหมพี่ผมเล่นกับพี่แล้วพี่ได้เงินดีไหม
อยาก สบายใจมาก นะพี่หยุดร้องปั๊บมีคนร้องสวมทันที สบายใจได้นะครับก็แต่ถ้าเป็นคนอื่นนะไม่รู้นะพอเราหยุดร้องวงเวิงหยุดเล่นด้วยมันไปกันใหญ่เลยแต่เกียงเนี่ยเขาคุมสถานการณ์อยู่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นสถาปนิกที่ มึงซื้อกีตาร์กี่ตัววะเกียงฮะ สถาปนิกก็ต้องคือซื้อพวกเครื่องมือ
เออลืมไป อีกอย่างหนึ่งที่อยากมาเล่นเพราะว่าได้กีตาร์ใหม่ กีตาร์ใหม่ แล้วก็เป็นสีโปรดด้วยก็คือว่า ผมเกิดวันพุธชอบสีเขียวก็เลย
อ๋อ ผมเกิ
ไม่เคย
ดวันพฤหัส
สีส้มใช่ไหม
14 เมษาบอกไปเลยเผื่อได้
เดี๋ยว
ค่าน้ำค่าไฟ
ผมเจอกีตาร์สีส้มเดี๋ยวผมเอามาฝาก อ่ะก็นั่นแหละก็เลย
ไม่เอา
ได้กีตาร์ใหม่ก็เลยอยากมาเล่น
ปกติพี่ขึ้นคอนเสิร์ตกับพวกสามลุงหน้านะ
อ่าฮะ
เอากีตาร์ตัวนี้ไปทุกคนชมกันน่าดูแล้วโอ้ยกีตาร์สวยกีตาร์สวยมาวันนี้กีตาร์กูหมองมากเลยเกียง หมดกัน แลกกันไหม
ไม่ <laughs> ของพี่ก็สวยของพี่ก็ดีแค่นี้
แล้วเหมือนนัดกันไว้นะ เห็นเสื้อคุณสู่บุญเลี้ยงนะ เสื้อตัวในสีเขียว
เขียว
นี่ผมก็เขียวหน่อยออกเขียวหน่อยๆเกียงก็ออกกีตาร์เขียว
กีตาร์เขียว ได้ยินว่าพี่ดี้มาดูด้วย แต่ เนี่ยพี่ดี้ใส่เสื้อเขียว พี่ดี้ก็เขียว
เดี๋ยว สั่งงดปฏิบัติหน้าที่แล้วออกมา
เห็นตอนแรกชวนแกไม่ค่อยอยากมาใช่ไหมแกบอก มาคอนเสิร์ตแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อมีปัญหาเรื่องการได้ยิน
อ่าอ่า
เสียงมันจะอื้ออึงมาก
อืมฮึ
แล้วพอ
ไม่ใช่ พี่แซวไปเลยไม่ได้ยินหรอก
ไม่เป็นไรหรอกนะดี้ไม่เป็นไรเพราะว่าจิกเขาแต่งเพลงใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมเอาไว้สำหรับคอนเสิร์ตหน้าด้วยนะดี้นะ มันมีต้นฉบับคนตาบอดแล้วใช่ไหม เพลงใหม่ที่คุณประภาสจะแต่งแล้วเมื่อกี้คุยกันในห้องแล้ว ต้นลมพูกับคนหูหนวก
ต้นลำพู
เดี๋ยว
ต้น
คนหูหนวกไปทำอะไรใต้ต้นลำพูวะ
ต้นประดู่ก็ได้นะต้นประดู่
ไปคุยกับจิกกันเองไป แม่ แค่นี้ก็จะเอาอ่ะเมื่อกี้ผมสอง